บุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิต ตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า บุญที่เราได้ทำไว้อย่างดีแล้วในบุญญาเขตอันยอดเยี่ยม คือพระรัตนตรัย จะส่งผลให้เราท่องเที่ยวอยู่แต่ในสุคติภูมิเท่านั้น แล้วยังติดตามตัวเราไปในทุกภพทุกชาติ จนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม คำว่าท่องเที่ยว คือการไปเกิดมาเกิดในระหว่างมนุษย์กับเทวโลก เราจะไม่พลัดไปสู่อบายภูมิเลย จนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทาง เมื่อหมดอายุขัยในโลกมนุษย์แล้ว ก็จะบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เมื่อเรามาเกิดก็จะอยู่ในบุญญาเขต ในแวดวงของผู้มีบุญ ที่มีพระรัตนตรัยน่ะเป็นสรณะ ดังนั้น การทำบุญถูกเนื้อนาบุญ ทำถูกต้นแหล่งของบุญ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก สำหรับนักสร้างบารมีนะจ๊ะ มีธรรมภาษิตที่ปรากฏใน วารณเถระคาถาความว่า โยจะเมตเตนะจิตเตนะ สัพพปานานุกัมปติ ปหุหิโสปสวติ ปุญญังตาทิสโกนโร ตลชนใดมีจิตประกอบไปด้วยเมตตา อนุเคราะห์สรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลชนนั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมาก ผู้หวังประโยชน์เกื้อกูลต่อคนหมู่มาก มีจิตประกอบด้วยเมตตาธรรม ย่อมเป็นที่รักของมหาชน และเป็นทางมาแห่งบุญอย่างหนึ่ง ยิ่งใครได้ขวนขวาย ทำบุญถูกเนื้อนาบุญ มีจิตอนุเคราะห์ต่อท่านผู้สิ้นอาสวะกิเลส บุคคลนั้นย่อมได้บุญกุศลอย่างมหาศาล ผู้ได้บรรลุธรรมกาย ตั้งแต่กายธรรมโคตรภู จนกระทั่งถึงกายธรรมอรหัต เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศของชาวโลก ใครก็ตามได้ขวนขวายทำบุญ เกี่ยวเนื่องกับเนื้อนาบุญแล้ว ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งเล็กน้อยหรือมากมายก็ตาม ไม่ว่าจะทำในขณะที่ ท่านยังมีชีวิตอยู่หรือละโลกไปแล้วก็ตาม บุญกุศลนั้นยิ่งใหญ่ ย่อมบังเกิดขึ้นกับบุคคลนั้น ผลบุญนี้จะส่งผลให้ประสบแต่ความสุข และความเจริญทั้งในโลกนี้และโลกหน้า จนกระทั่งถึงภพชาติสุดท้าย ก็จะส่งผลให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ดังเรื่องที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้ เนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาติดตามรับฟังกันเลยนะจ๊ะ ในอดีตกาลย้อนหลังไปเก้าสิบเอ็ดกัปจากภัทรกัปนี้ ได้มีพราหมณ์ผู้ใจบุญคนหนึ่ง ได้เกิดในยุคสมัยที่ไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จอุบัติขึ้นเลย สรรพสัตว์ทั้งหลายจึงมีชีวิตอยู่อย่างคนหลงทาง ไม่ได้พบหนทางสว่างแห่งชีวิต คือทางสายกลาง ที่จะนำไปสู่การได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เมื่อท่านเติบโตเป็นหนุ่มก็ได้ศึกษาเล่าเรียน ศิลปศาสตร์ ตามอย่างที่พวกพราหมณ์ นิยมเล่าเรียนกันในยุคสมัยนั้น จนกระทั่งสำเร็จการศึกษา มีอยู่หนึ่ง เดิมหน้าปัญญาบารมีที่ได้สั่งสมมาหลายภพหลายชาติ ได้ตักเตือนให้ท่านคิดที่จะออกบวช เพราะมองเห็นว่า ชีวิตในเพศฆราวาส ไม่มีสาระแก่นสารอะไร ต่อมาพราหมณ์หนุ่มก็ได้เข้าไปขออนุญาต มารดาบิดาออกบวช เมื่อท่านทั้งสองอนุญาตแล้ว จึงได้เดินทางไปยังหิมวันตประเทศ บวชเป็นดาบส ได้สร้างกุฏิที่พักอาศัย อยู่ที่เงื้อมเขาลูกหนึ่ง ซึ่งมีความสงบวิเวก เงื้อมเขาที่ดาบสอาศัยอยู่นั้น ก็อยู่ไม่ไกลจากที่พักของ พระปัจเจกพุทธเจ้ารูปหนึ่ง ซึ่งกำลังบำเพ็ญเพียรอยู่ วันหนึ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้า เกิดอาพาธ แล้วปรินิพพาน ขณะท่านปรินิพพานนั้น แต่มีแสงสว่างปรากฏขึ้น สรรพสัตว์ทั้งหลาย เช่นหมีเสือดาวและช้างเป็นต้น ตามพากันส่งเสียงร้องดังลั่น ไปทั่วทั้งป่า พราหมณ์ดาบส ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนั้นแล้ว ได้เหลียวดูไปตรงบริเวณนั้น เกิดความสงสัยขึ้นมาว่า เป็นแสงสว่างของอะไรกันแน่ จึงเดินเข้าไปดูแหล่งกำเนิดของแสงสว่าง ก็พบร่างของพระปัจเจกพุทธเจ้า นอนนิ่งอยู่ที่เชิงเขา จึงทำการถวายเพลิงสรีระ ของพระปัจเจกพุทธเจ้า โดยไปเอาต้นไม้ที่มีกลิ่นหอม มาก่อเป็นเชิงตะกอน แล้วจุดไฟชำระร่างของพระปัจเจกพุทธเจ้า จนเหลือเพียงพระอธิธาตุของพระองค์ เมื่อจะดับไฟแทนที่จะใช้น้ำธรรมดา กลับใช้น้ำหอมทำการประพรม แต่บุตรองค์หนึ่งซึ่งยืนอยู่ในอากาศ เห็นการแสดงความเคารพ ต่อพระปัจเจกพุทธเจ้าของดาบส จึงกล่าวขึ้นว่า ดีแล้ว ท่านสัตบุรุษ ท่านทำทางไปสู่สวรรค์ที่เกิดขึ้นแล้ว บุญกุศลนั้นยิ่งใหญ่เกิดขึ้นแล้วกับท่าน ผลบุญนี้จะส่งผลให้ท่านเกิดอยู่แต่ในสุคติภูมิ อย่างเดียวเท่านั้น ด้วยอำนาจบุญกุศลที่พราหมณ์ดาบสได้กระทำในครั้งนั้น ได้ส่งผลให้ท่านเวียนว่ายตายเกิดอยู่แค่สองภพภูมิเท่านั้น คือ ระหว่างภพมนุษย์กับภพเทวดา บางครั้งเสวยทิพยสมบัติเป็นเทวดาอยู่นั้น แต่มีกลิ่นทิพย์ตกลงมาจากอากาศ ทำให้มีกลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั่วทั้งวิมาน ตลอดเวลา ดึงโดดเหล่าเทพบุตร และเทพธิดา ให้แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนวิมานของท่าน แม้มาเกิดเป็นมนุษย์ ท่านปรารถนาสิ่งใด ก็สมหวังดังใจปรารถนาเสมอ ไม่เคยประสบความผิดหวัง ไม่เคยร้องไห้ หรือเสียใจเพราะความเสื่อมลาภ เสื่อมยศหรือถูกนินทาเลย พอมาถึงสมัยพุทธกาลนี้ ท่านได้มาบังเกิดในตระกูลคฤหบดี มีอาชีพค้าขายอยู่ที่ท่า สุปปารกะ ในสุนาปรันตชนบท มารดาบิดาได้ตั้งชื่อให้ว่าปุณณะ เมื่อปุณณมานพเจริญเติบโตขึ้น ได้เดินทางไปค้าขายยังเมืองสาวัตถี พร้อมกับพวกพ่อค้าเกวียนกลุ่มใหญ่ ขณะนั้นพระบรมศาสดา ประทับอยู่ที่วัดพระเชตวันมหาวิหาร ปุณณมานพ ได้เข้าไปวัดพระเชตวัน พร้อมกับเหล่าพุทธบริษัท เพื่อฟังธรรม เมื่อได้ฟังธรรมจากพระบรมศาสดาแล้ว ก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้เข้าใจชีวิตในการเวียนว่ายแต่เกิดว่าเป็นทุกข์ จึงได้ขอบวช มาบวชแล้วได้ดูแลอุปถากรับใช้ พระอุปัชฌาย์อาจารย์เป็นอย่างดี ภายหลังพระปุณณะ ได้เข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดากราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก่อนที่ข้าพระองค์จะเดินทางไป สุนาปรันตชนบท ขอพระองค์ทรงประทานโอวาท โดยย่อให้แก่ข้าพระองค์ได้เถิดพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาจึงทรงประทานโอวาทว่า ดูก่อนปุณณะ รูปที่รู้ได้ด้วยจักษุ อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เป็นที่รัก เพราะคนอยู่ด้วยกาม อันเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าภิกษุไปหลงไหลเพลิดเพลิน เกี่ยวข้องอยู่กับสิ่งเหล่านี้แล้ว ย่อมเป็นเหตุก่อให้เกิดทุกข์ เมื่อพระปุณณะได้ฟังพระธรรมเทศนาจบแล้ว ก็ถวายบังคมลาพระบรมศาสดา จากนั้นได้ออกเดินทางไปยังสุนาปรันตชนบท อาศัยอยู่ที่ท่าสุปปารกะ พระปุณณะตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ ต่อมาไม่นานท่านก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เมื่อบรรลุพระอรหัตผลแล้ว พระเถระก็เกิดมหากรุณาต่อชาวสุนาปรันตะ จึงได้อบรมเทศนาสั่งสอน ชาวสุนาปรันตะ ให้เข้าใจหลักธรรมในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ จนทำให้ชาวสุนาปรันตะชนบท เกิดความศรัทธาเลื่อมใสในคำสอน ของพระพุทธศาสนา และขอปฏิญาณตนเป็นอุบาสกและอุบาสิกา มากถึง หนึ่งพัน คน ส่วนที่เหลือก็ขอเปลี่ยนนิสัย จากจะเป็นคนดุร้าย กลายมาเป็นผู้มีจิตประกอบไปด้วยเมตตาต่อกัน และทำให้ทุกคนในชนบทอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกเรื่อยมา มีอยู่วันหนึ่ง ท่านได้ระลึกชาติไปดู ประวัติการสั่งสมบุญของตัวเองว่า ได้สั่งสมบุญพิเศษอะไรเอาไว้ จึงสามารถแนะนำชาวบ้าน ซึ่งเป็นคนใจร้อนให้กลายเป็นคนใจเย็น จากดุร้ายกลายเป็นผู้มีจิตเมตตา มีศีลมีธรรมกันทั่วหน้า ก็พบว่า บุญวิเศษนั้นก็คือ การที่ท่านได้จัดการ ถวายเพลิงพระสรีระ แด่พระปัจเจกพุทธเจ้านั่นเอง เห็นไหมจ๊ะ ว่าใครก็ตาม ไม่ได้ทำบุญถูกเนื้อนาบุญ กับผู้สิ้นอาสวะกิเลส ไม่ว่าท่านเหล่านั้นยังมีชีวิตอยู่ หรือละโลกไปแล้ว บุญกุศลนั้นยิ่งใหญ่ไพศาล ก็ยังบังเกิดขึ้นกับบุคคลนั้น อยู่ทุกเมื่อ และผลบุญนี้ยังส่งผล ให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่แต่ในสุคติภูมิเท่านั้น ฉะนั้น บุญยังเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ต่อการดำรงชีวิตในสังสารวัฏ พวกเราจะไม่ควรประมาทการสั่งสมบุญกุศล เพราะบุญอยู่เบื้องหลังความสุข และความสำเร็จทุกอย่างนั่นเอง โดยเฉพาะ บุญพิเศษ ที่เราจะได้มาลองพระธรรมกายประจำตัว ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่จะถึงนี้ ลูกๆทุกคนก็ไม่ควรพลาดบุญพิเศษนี้ ให้ชักชวนญาติพี่น้องและทุกคนที่เรารู้จัก มาร่วมหล่อกันเยอะๆ บุญพิเศษนี้ จะเป็นเหตุให้เราเข้าถึงพระธรรมกายภายใน ได้อย่างง่ายดายเป็นอัศจรรย์กันทุกคนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่ายได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ